สวัสดี ผมคือโอโม่ จำได้อยู่ใช่ไหม ผมคือโอโม่ ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วย ผมไม่ได้นอนบ้านมาสองวันสองคืน ไม่ได้กินข้าวมาสองวันสองคืน วันนี้หลับเป็นตาย ตั้งแต่หกโมงครึ่ง หน้าผมสิ
อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาคือแท่งเหล็กที่ยึดติดกับโต๊ะ
หน้าผมสิ
ซึ่งคุณ
หน้าผมส
ทับสะพานิโค้งโน้มตัวไปด้าน
ผมนี่ง่วงจริงๆเลย ขี้ตาก็คือ โอ้ย มีใครแคะให้หรอขี้เกียจเนี่ย ดูเท้า อ้วน อืม ผมไม่ได้อ้วน เฮ้ย โอโม่ ทำไมครับ แกคือราชาแห่งวงการแมวใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับ แล้วเจ้าคืออะไร ขานั้นคือ โอโม่แมวเด็กไงล่ะ เดี๋ยวตบกล้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบกล้องเลยเนี่ย หึ ไม่รู้เรื่อง
เธอทรงตัวได้นานเท่ากับหนึ่งลมหายใจของเธอครับ ก็คือประมาณ หกถึงเจ็ด วินาที
เนี่ยเขย่ากล้องเขย่ากล้องเขย่ากล้อง เห็นไหม เห็นหน้าผมไหม หน้าผมออกจะหล่อจะตาย ใครมาว่าผม เท้าผมไม่ได้ดำสักหน่อย ดูเล็บสิ มันขี้เกียจบีบเล็บ อือหือ เห็นไหม อุ้มฐานน่ารักจะตาย ดูหน้าผมสิ จมูกแดงเป๊ดเลยอ่ะ เท่ออก บาย